นะวันนี้ผมจะมาพูดคลิปว่าตอนเนี้ย ผมเริ่มเบื่อ Toilet Tower Defense เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เป็นเหตุผลที่ผมเบื่อเนี่ยก็เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรทำสำหรับผมนะคือมันมีนะแต่คือแบบ ผมว่ามันค่อนข้างซ้ำๆเดิมๆแล้วก็ไม่ได้น่าสนุกเหมือนแบบเมื่อก่อนนั่นเองคือมันก็อาจจะไม่ได้สนุกมาตั้งนานหรืออาจจะเป็นเพราะผมเบื่อเองนั่นแหละคือผมอาจจะไปเล่นเกมอื่นแล้วรู้สึกว่ามันสนุกกว่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งถามว่า ผมยังเล่นอยู่ไหมก็ตอบว่าผมเบื่อจริงแต่ผมก็ยังเล่นอยู่นะ แต่ตรงๆผมจะกลับมาเล่นอีกทีก็หรืออาจจะกลับมาแบบทำคลิปวิดีโอต่างๆแต่ผมว่าตอนนี้อาจจะไม่มีคลิปก็ได้ถ้าก่อนแต่ถ้าหากมีอัปเดตใหม่เข้ามาหรือมีเขาดาวมาเนี่ยแล้วถ้าอัปเดตใหม่มันน่าสนใจจริงหรือผมได้ตัวใหม่หรือตัวอะไรดีๆหรือถ้าอัปเดตมันแบบน่าสนใจมากๆเนี่ยผมก็กลับมานะเอาจริงคือถ้าอัปเดตมันแบบหรือถ้าอัปเดตมันยังไม่น่าสนใจแล้วก็ผมยังไม่ได้ตัวใหม่ผมก็อาจจะไม่มาทำก็ได้เพราะจริงๆแล้วผมว่าถ้าเกิดเลยไปสัก 7-8 วันแล้วถ้าเกิดผมทำคลิปรีวิวออกมาเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไปแบบคนอื่นเขาอาจจะทำกันไปหมดแล้วซึ่งผมมองว่ามันนานไปแล้วก็อีกอย่างคือตัวบางตัวเนี่ยผมไม่มีกำลังพอที่จะไปหาได้นั่นเองสำหรับพวกตัวที่เอามารีวิว คืออย่างเช่น Titan Clockman เนี่ยจริงๆแล้วผมตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้มี Robux นะแล้วคือผมเพิ่งมี Robux ตอนนี้ซึ่งราคาเนี่ยมันก็อยู่ที่700 Robux ผมก็พอนะแต่ ง่ายเลยคือผมไม่ได้อยากซื้อแล้วก็ตอนเนี้ยผมคิดว่าผมรออัปเดตหน้าก่อนแล้วกันเพราะจริงๆถ้าซื้อ Titan Clockman มาเนี่ยผมมองว่าเอาจริงๆผมก็ยังใช้ Godly เก่าแล้วก็ตัว Sinister ในการลงอยู่ต่างๆแล้วก็จริงๆเรื่องลง leaderboard เนี่ยผมเลิกลงไปแล้วนะเพราะว่า leaderboard เนี่ยผมเริ่มรู้สึกจับทางไม่ได้ คือเพราะว่ามัน buff leaderboard ให้ยากขึ้นไงคือตอนแรกเนี่ยผมมองว่า ผมเนี่ยยังพอจับทางได้อยู่แต่คือปัญหาคือผมเนี่ยค่อนข้าง auto skip บ่อยมากๆเลยช่วงหลังๆที่ผ่านมาเพราะว่าผมไม่สามารถกะคือจริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องปิด auto skip ตั้งแต่ประมาณ wave 30กว่าแล้วหรือประมาณ wave 30เพราะว่ามันเริ่มโหดแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปซึ่งทำให้ผมเนี่ยเริ่มจะ จับทางไม่ค่อยได้เกี่ยวกับ Endless Mode แล้วก็มาที่ความเบื่อของผมผมมองว่าเกมเนี้ยมันแบบ คือผมไม่รู้จะทำอะไรนะคือผมแบบ ค่อนข้างไปเล่นเกม Tower Defense อื่นๆที่ แบบมากกว่านี้อยู่นะ คือเกมนี้ผมรู้สึกนะว่าผมเริ่มที่แบบค่อนข้างจะเบื่อแล้วนะ เอาจริงๆคือมันไม่มีอะไรจะทำแล้วก็อันจริงๆผมก็เบื่อ Blox Fruits เหมือนกันนั่นเองคือผมเนี่ยค่อนข้างเบื่อแบบหลายเกมเลยนะช่วงหลังๆที่ผ่านมาแต่ง่ายๆเลยคือผมก็มีเกมใหม่ที่เล่นอยู่ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะทำออกมาเป็นคลิปบ่อยไหมเพราะว่า ง่ายๆเลยคือผมมองว่าคนเนี่ยมันไม่ค่อยจะดูกันแล้วก็นั่นแหละแล้วก็ต่อมาก็คือคลิปต่อไปที่เกี่ยวกับ Toilet Tower Defense เนี่ยจะเป็นยังไงก็คือ อาจจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับรีวิวตัวละครใหม่ถ้าอัปเดตใหม่มันมานะแต่ผมมองว่าอัปเดตเนี้ยมีโอกาสที่ผมจะไม่ลงคลิปเกี่ยวกับเกมนี้เลยด้วยซ้ำหรืออาจจะลงบ้างนานๆทีอันนี้ผมว่า เพราะว่า นั่นแหละคือผมจะไปลงเรื่องอื่นบ้างหรืออาจจะเป็นเกมแนว Skibidi Toilet อื่นๆที่มันน่าสนุกกว่านี้แล้วก็อาจจะเป็นเกมแนวใหม่ๆที่ผมยังไม่ได้เล่นแต่สำหรับเกมนี้มันผมขอพักไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็ถ้าหาก อัปเดตใหม่มาปุ๊บผมจะทำการกลับมาเล่นทันทีถ้าเกิดมันน่าสนใจแล้วก็น่าสนุกหรือมีระบบใหม่ๆเข้ามาเนี่ยผมจะกลับเข้ามาเล่นแน่นอนอันนี้ผมพูดจริงว่าผมจะกลับมาเล่น ง่ายๆเลยคือผมคิดว่าอัปเดตหน้าเนี่ยมันจะเกี่ยวกับ เอาง่ายๆผมจะบอกไว้ก่อนเลยมันเกี่ยวกับอัปเกรด Titan Drillman ซึ่งเป็นระดับ Ultimate ซึ่งผมมองว่าจริงๆแล้วโอกาสที่ผมจะกลับมามันก็อาจจะอยู่ที่ว่าผมนั้นได้ตัวใหม่หรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าเงิน 30,000ไม่น่าจะพอแน่ๆ หรือถ้ามันได้ทางอื่นก็แต่ไม่น่าจะมาเป็น Robux แน่นอนเพราะว่ามัน pay to win เกินนะคือแค่ Titan Clockman เนี่ยคนก็โวยจะตายแล้วว่า pay to win มากๆอ่ะ ว่าตอนนี้ผมกดซื้อได้แต่ผมไม่ซื้อแล้วกัน เพราะว่านั่นแหละ คือ Titan Clockman เนี่ยจริงๆผมยังไม่เคยลองใช้เลยแต่คือผมแบบเห็นมาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับ skill คือมันจะหยุดเวลาได้นั่นเอง แล้วก็ อัปเดตหน้าผมมองว่าน่าจะมีตัวที่มากกว่า ตัวนั้นคือผมเคยได้ยินว่าจะมีระดับแบบพวก Godly หรือ Mythic ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่อีก ซึ่งผมมองว่าถ้าผมได้ตัวพวกนั้นผมอาจจะไปรีวิวตัวพวกนั้นแทนที่มันค่อนข้างเก่งขึ้น หรือง่ายๆเลยคือผมจะกลับมานั่นแหละ แต่อาจจะกลับมา ในเกม Toilet Tower Defense ถ้าหากมันมีคอนเทนต์หรืออะไรที่น่าสนใจผมก็จะกลับมา แต่ถ้าไม่มีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจผมก็ไม่กลับมานั่นเอง คือง่ายเลยคือผมคิดว่าประมาณ 80% ผมจะกลับมาในอัปเดตหน้า แต่อัปเดตเนี่ยผมคิดว่าผมหมดคอนเทนต์แล้ว คือผมไม่ได้อยากจะเล่นพวก Toilet HQ หรือเล่นอะไรแบบเดิมๆ เพราะว่า ผมคิดนะว่าผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆแบบมันเริ่มยากขึ้นแล้วมันก็เล่นค่อนข้างยากนั่นเอง ผมก็อาจจะพักไว้สักครู่หนึ่งเพราะว่า unit เนี่ยที่ผมใช้เนี่ยมันก็เป็น unit เดิมๆ unit เก่าๆเมื่อ หลายอาทิตย์ก่อนนั่นเองหรือเป็นเดือนแล้วด้วยซ้ำแล้วก็ทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่เช่น Godly เก่าหรือ Sinister ที่ผมว่าค่อนข้างเก่า แล้วก็พวก Green Laser อะไรอย่างงี้ที่ผมใช้อยู่ ผมมองว่าเกมเนี้ย จริงๆนะผมมองว่ามันเฉยๆนะ ผมมองว่ามันไม่ได้สนุกมากเลยขนาดนั้น คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมมองว่ามันสนุกอยู่ ซึ่งเอาจริง ๆ ที่ผมมองว่าจริงๆถ้าเกิดผมแบบให้ไปนั่งลง ในเกมเนี้ยประมาณเล่นด่านเนี่ยประมาณ2-3รอบผมก็ไม่ค่อยรู้สึกจะสนุกเท่าไหร่คือผมได้เงินมาจากการ AFK ในเกม แล้วก็ผมสนุกที่ได้แบบ ได้เล่นตัวละครใหม่ๆอะไรอย่างนี้ คือ นั่นแหละ คือผมสนุกที่ได้ผ่านได้เล่นตัวละครใหม่ๆ แล้วก็ได้สุ่มตัวละครใหม่ๆ จนได้ตัวใหม่ แต่ถ้าหากมานั่งฟาร์มผมรู้สึกเบื่อเพราะเรื่องแรกเลยเกมเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้สนุกมากอะไรขนาดนั้น ผมรู้สึกสนุกกับการแบบได้ตัวละครใหม่ๆมากกว่า แล้วเอาตัวละครใหม่ๆเนี่ยมาเล่น แล้วถ้าตัวละครใหม่นั้นมันโหดเนี่ยผมถึงค่อยแบบรู้สึกค่อนข้างสนุกนั่นเอง คือมันจะสนุกต่อเมื่อมันมีตัวละครใหม่ๆที่มันมี skill ดีๆ มันน่าสนใจมันเก่งอะไรนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีตัวละครใหม่ๆ มันไม่มีตัวละครสนุกๆ ผมก็ไม่กลับมาเล่นแบบนั่นแหละ คือมันอัปเดตหน้าเนี่ยผมคิดว่ามีแน่นอน แต่เห็นได้ชัดว่าอัปเดตหน้าเนี่ยผมว่าค่อนข้างนานเลยทีเดียว แล้วก็นั่นแหละ คือ ผมสรุปย่อๆเลยนะ เอาแบบตรงๆเลย ว่าผมจะกลับมาอัปเดตหน้ามีโอกาสถ้าเกิดอัปเดตหน้ามันน่าสนใจแล้วผมได้ตัวใหม่จริงๆอะเอาเป็นว่าคลิปผมมองว่าอาจจะเป็นเพียงเท่านี้นั่นเอง